นี่ นายกินไก่ย่างไหม กินไหม
หนู ยังไม่จ่ายตังค์ลูก หนู ยังไม่จ่ายตังค์
กี้ เล่นอะไรอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก็เป็นไข้หวัดนกหรอก
ห้องนายดูดิ ห้องนายช่ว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 ยพาน้องขึ้น ข้างบนได้ไหม
ป้าเหรอทำแบบนั้นได้ไง เอามันไปทิ้งไปสกปรกจะตาย
น่าสงสารจะตาย ห้องนายช่วยช่วยนะ
เฮ้ยหยุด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  จะให้ช่วยอะไร ช่วย ช่วย ช่วยพูดให้ชัดกันเถอะไอเอ๋
ไอเออไอเออไอเออ
ย ไว้เออไอเออไอเออไปเลย
เอา กิน กินสิ อร่อยนะ แม่เราซื้อมาให้ เอ้ย เราไม่ได้ให้นายนะต้า เอาคืนมานะ
เราไม่ได้นายนะเตอร์เอาคืนมา แบ่งหน่อยไม่ได้เหรอ ห่วงอะไร กินจนอ้วนหมดแล้วเนี่ย ขอหน่อยไม่ได้ไง
ได้ได้สิ เราไม่ได้ห่วงซะหน่อยแต่ นายกินไม่ได้เลย
ก็แค่เนี้ย
เดี๋ยวก่อน
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
สามสิบบาทจ้า
สามสามสิบบาทแป๊บนึงครับ นี่ครับ
เงินไม่พอลูก
เอาไม่ไม่พอครับ
ครับ
เท่าไหร่คะ
ค่ะสามสิบบาทค่ะ
แหมกินเยอะจังนะเราอะลูกฮะเงินหมดแล้วเหรอลูก
ครับ
นี่ถ้าแม่พายายเข้ามาตั้งแต่เทอมหนึ่งเนี่ยป่านเนี้ยตัวใหญ่กว่านี้อีก ไหวไหมเนี่ย ได้นะสามสิบเนาะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปลูกไป
เออขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ให้นักเรียนนะครับผมลองดูที่รูปก่อนนะว่าตัวอะไรมันคือสัตว์อะไรแล้วก็เขียนตามนั้นได้เลยนะครับ อ่ะวางปากกาได้ครับนักเรียนทุกคน ครูให้เป็นการบ้านแล้วกันก็คือให้นักเรียนเนี่ยเติมคำลงในช่อง
ว่าง
ให้ถูก
ต้อง
มิกกี้ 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 ทำไมมิกกี้ไม่ตั้งใจเรียนเลยอะ มิกกี้ดูแบบบุษลินบ้างสิบุษลินเขายังตั้งใจเรียนเลย มิกกี้ ถ้ามิกกี้เรียนแบบนี้มิกกี้ก็จะเรียนไม่จบนะ ถ้างั้นวรวิทย์ ครูฝากมิกกี้ด้วย ให้เขาทำการบ้านให้เสร็จเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องแล้วมาส่งครู วันนี้พอเท่านี้ครับ
นักเรียนทั้งหมดเตรียมตัว ทำความเคารพ ขอบคุณครับ มิกกี้ มิกกี้ เขียนสิ เดี๋ยวก็เรียนไม่จบหรอก นายเขียนอะไรของนายนะมิกกี้ นั่นมันควายนะไม่ใช่นก
ก็ ก็เราชอบมันอะ นอ โอกอนก อืม
ฉันบอกแล้วไงว่าตรงนี้ต้องเขียนควายนะไม่ใช่นก
อืม
นายจะต้องเขียนควายคอโอ เออเพื่อนใจเย็น ไม่เป็นไรอะมิกกี้ ถ้านายไม่กลับมานั่งอะเราจะไปฟ้องครูแล้วนะ
ขอโทษ ขอโทษ
โบ๊ท ยังไม่กลับบ้านเหรอลูก เห็นมิกกี้ไหมอะ
เออเมื่อกี้เห็นมิกกี้เดินไปซื้อขนมตรงร้านตรงนู้นนะครับ แล้ววันนี้มิกกี้จะกลับเร็วเหรอครับ
เปล่าจ้าพอดีมิกกี้อะลืมเอาการบ้านมาคุณครูเขาโทรมา แม่ก็เลยเอามาให้นะ โบ๊ทมีอะไรเปล่าลูก
เออคือ เออ วันนี้มิกกี้ไม่ยอมทำงานนะครับ ในรูปมันเขียนว่าควาย แต่มิกกี้ก็เขียนนก วนซ้ำไปซ้ำมาอย่างนั้นนะครับ แล้วมิกกี้ก็วิ่งในห้อง แล้วก็มาผลักผมล้มเลยอะครับ
แล้ว ไหนลูก เจ็บตรงไหนหรือเปล่าลูก
ไม่เป็นไรครับ
มิกกี้อ่ะบางทีก็คาดเดาอารมณ์ยากลูก ต้องคอยสังเกตดูเนาะ กับแม่เองอะถ้าเขาอารมณ์ไม่ดีอะ แม่ก็ต้องอยู่ห่างๆเขาอะ บางครั้งอะนะก็ต้องเหมือนเข้าไปกอดเขาบ้างเข้าไปปลอบเขาบ้าง มิกกี้ก็เป็นอย่างนี้แหละลูกเนาะ อ่ะนั่นไง มาพอดีเลย
แม่ครับ
อืมมานี่เลยมานี่เลยไปผลักเพื่อนเขาได้ยังไงลูกขอโทษเพื่อนหรือยัง
อืม
อืม ไม่น่ารักเลยนะทำอย่างเงี้ย มันเป็นยังไงลูกฮะ
วันนี้ เพื่อนแกล้งมิกกี้เลยครับ
เพื่อนน่ะเขารักมิกกี้จะตายลูก เขาอยากเล่นกับลูกหรือเปล่า ฮะ มันไม่ใช่อ่ะเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ครับ ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
โบ๊ท แม่ฝากมิกกี้ด้วยนะลูกนะ
ครับ
ไปแล้วนะ เล่นกันดีๆนะลูกนะทำการบ้านไปก่อนสวัสดีลูกสวัสดีลูก
แม่ บายฮะ
บ๊ายบายอยู่ดีๆแล้วเดี๋ยวเจอกันลูก
กี้มีขนมเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ยินไหม
อืม
ลองให้
นี่มันมีอันนี้หนูเคยกินอร่อยมากเลยนะ
เอา
กินช็อกโกแลตก่อน เราชอบกินมากเลยนะ
เอา เอานะ เอาให้
ฮันแน่ คู่รักแห่งปี มิกกี้บุษลิน บุษลิน มิกกี้ชอบอ่ะ
ใช่ มิกกี้ชอบ
บอกชอบมิกกี้น่ะดิ
ไปบอกเลย
บอกเลย
มิกกี้ชอบเราเหรอ
ใช่
มิกกี้ เราชอบมิกกี้นะ
เข้าไปใกล้ๆอีก
ไปใกล้ๆเลย
เออใกล้
เราชอบมิกกี้นะ
เออดังอีกกูดังอีก
ใช่ไหม
ดังเลย
เราชอบมิกกี้นะ
เออเอาอีก
เราชอบมิกกี้นะ
บอกอีกบอกไปเรื่อยๆเอ
เราไม่ได้ชอบเธอนะบุษลิน
มิกกี้
เราไม่ได้ชอบเธอ
นายไม่ชอบบุษลินบ้างเหรอ เออกับเอออ่ะคบกันได้นะมิกกี้
ใช่
เอ้าบุษลินบอกอีก บอกดังๆ
เราชอบมิกกี้นะ
เออบอกอีก ไอ้มิกกี้ไงบอกมันดิ
มิกกี้เราชอบ
เรียกดังดิ บอกอีก
เราบอกว่าเราไม่ได้ชอบบุษลินไงเราบอกว่าเราไม่ได้ชอบ
เฮ้ยปล่อยกู
เราบอกว่าเราไม่ได้ชอบบุษลิน
หยุด
เราบอกว่าเราไม่ได้ชอบบุษลินเราบอกว่าเราไม่ได้ชอบบุษลิน
เราขอโทษเราไม่ได้
เราไม่ได้ชอบเธอเราบอกว่าเราไม่ได้ชอบเธอ เราไม่ได้ตั้งใจนะ
เราทำ เราขอโทษเออไม่ตั้งใจ
ไม่เขียนเราเราขอโทษ เราไม่ได้ชอบนายแล้ว
ขอโทษนะ
เราไม่ได้ชอบนายแล้ว
เราไม่ตั้งใจ
เราไม่ได้ชอบนายแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
ตกลงมันเกิดอะไรขึ้น มีใครบอกครูได้ไหม วิษณุ ครูถาม
ผมไม่รู้เรื่องครับ ขึ้นมาก็เจอมิกกี้ทำแบบนั้นกับบุษรินแล้วครับ ใช่ครับครู มิกกี้น่ากลัวมาก
เอาล่ะ ถ้าเรื่องมันเป็นแบบนี้ มิกกี้ก็ต้องถูกไล่ออกนะ วรวิทย์ มีอะไรอยากบอกครูไหม
เออ
ผมขอโทษครับผมขอโทษ ผมขอโทษนะครับผมขออยู่นี่นะครับผมขอโทษนะครับแม่แม่บอกครูสิถ้าผมอยู่ที่นี่ผมผมผมไม่ได้ตั้งใจครับ ผมผมขอโทษครับ ถ้าผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจครับ เราไม่ได้ชอบเธอนะบุษรินเราไม่ได้ชอบเธอนะบุษรินเราไม่ได้ชอบเธอ เราไม่ได้ชอบเธอนะบุษรินเราไม่ได้ชอบเราไม่ได้ชอบเธอนะบุษรินเราไม่ได้ชอบเธอนะบุษริน เราไม่ได้ชอบเธอนะบุษริน
ให้โบทเข้าไป กอด
ขอ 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 ขอโทษนะ ขอโทษ เรา เราไม่ได้ตั้งใจน่ะ
ไม่เป็นไร อืม เราอยากรู้จัง ว่าเวลาที่นายโดนแกล้งอ่ะนายรู้สึกยังไงเหรอ คงจะไม่ชอบสินะ ขนาดเราก็ไม่ชอบให้เพื่อนแกล้งเลย
นายรู้จักนกเพนกวินไหม มันก็เป็นนกเหมือนกัน ถึงมันจะบินไม่ได้แต่ว่ามันว่ายน้ำเก่งนะ ว่าแต่ นายรู้ไหมว่า นกอะไรไม่ใช่ของเรา
อืม นกอะไรอ่ะ
นกเขา
<laughs> นี่ทางนี้ทางนี้